ผมชาญนะครับ วันนี้รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินบางอย่างนะครับ วันนี้ผมจะมีทางออกสำหรับคนแลกเงินมาให้นะครับสำหรับหลายคนที่ไม่กล้าออกจากบ้านไปนะครับ ผมมีวิธีการที่บอกทุกท่านนะครับว่า ทุกท่านไม่ต้องออกบ้านก็ได้ครับ ทุกท่านอยู่ที่บ้าน ดูแอป Super Rich หรือแอป X1 นะครับ แล้วทุกท่านกดที่รูปโทรศัพท์ข้างบนนี้นะครับ เนี่ยโทรหา Super Rich นะครับ Super Rich เขามีบริการส่งให้คุณถึงที่นะครับ โดยการแลกเปลี่ยนของคุณนั้นเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับ ขั้นต่ำก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ คือคุณไม่ต้องออกบ้าน โทรคุยกับ call center ว่านัดรับกันยังไงยังไง ไม่ผมเพิ่งโทรไปหาเขานะครับ เขาบอกมา 100,000 บาทพี่ หรือไม่ก็ลดหย่อนมากกว่านั้นก็ได้ โทรคุยกับเขานะครับ หรือไม่ระยะทางอะไรที่ใครหลายคนสงสัยนะครับ คุณโทรกับเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับ นี่อย่าลืมเนี่ยกดข้างบนนี้นะครับ เบอร์โทร 022544444 นะครับ เจ้าที่เขาจะให้คำตอบให้กับคุณครับ คุณไม่ต้องออกบ้านนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวไหนที่คุณคิดว่าเหมาะสมที่น่าจะเล่น คุณก็โทรหาเขาเลยครับ เตรียมเงินสดไว้ที่บ้านนะครับ หรือไม่ถ้าอาจจะมีบริการโอนเงินอะไร คุณก็ติดต่อดูเจ้าหน้าที่ครับ แล้วเนี่ยอีกตัวคือ X1 นะครับ เนี่ย ที่อยู่แถวสุรวงศ์นะครับ เนี่ย คุณโทรหาเขา ให้เขามาส่งไม่ต้องออกบ้านนะครับ ก็ฝากมาย้ำทุกท่านนะครับ เป็นอีกข่าวนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับคนแลกเงิน คุณใช้บริการ Delivery นะครับ ขอบคุณมากครับ